สำหรับคนที่ใช้งาน iPad หรือว่า iPhone นะครับในส่วนของ YouTube Premium นะครับที่ไม่มีโฆษณากั้นแล้วก็สามารถเล่นเมื่อล็อกหรือว่าปิดหน้าจอได้นะครับ ในส่วนของ iOS นะครับแล้วก็ iPadOS นะครับ ราคาอยู่ที่ 200 บาท 209 บาทต่อเดือนนะครับ เรียกกันมันผ่าน Apple นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเลือกในส่วนของตัดบัญชี หรือว่าบางคนต้องการตัดผ่านเครือข่ายมือถือนะครับ อย่างเช่นรายเดือนนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ โดยการแอด วิธีการจ่ายเงินหรือว่าชำระเงินด้วยเบอร์โทรศัพท์มือถือของเครือข่ายที่เราใช้งานอยู่แล้วก็รองรับนะครับ แค่นี้นะครับ เมื่อเราทำการ ดาวน์โหลดแอป YouTube นะครับ จากนั้นไปที่ในส่วนของ การสมัครสมาชิกหรือว่า YouTube Premium นะครับ ในแอปนะครับ จากนั้น ระบบก็จะมี การลิงก์ให้เราทำการ ยืนยันในส่วนของการ สมัครใช้รายเดือนของ YouTube Premium นะครับ ซึ่งก็สะดวกนะครับ แล้วก็ ตัดผ่าน ค่าใช้บริการรายเดือนนะครับ หรือว่าบางคนใช้ ในส่วนของเติมเงินก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ทำการแอดหรือว่าเติมเงินเข้า เบอร์มือถือที่ต้องการสมัครนะครับ จากนั้นก็ กดสมัครผ่านตัวแอป YouTube นะครับ ใน App Store นะครับ หรือว่าการติดตั้ง YouTube อยู่แล้วก็เข้าที่เมนูในส่วนของการสมัคร พรีเมียมนะครับ ก็สะดวกดีในการใช้งานนะครับ สำหรับบางคนที่เปิดเบอร์ใหม่หรือว่า account ใหม่นะครับของ YouTube นะครับ ที่ต้องการชำระผ่านเครือข่ายที่มีส่วนลดนะครับ ก็อาจจะได้ส่วนลดในการสมัครใช้ครั้งแรกด้วยนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างที่ถือว่าสะดวกในการ ใช้จ่ายนะครับ คนที่ใช้รายเดือนก็แนะนำให้ สมัครดูนะครับ ราคาอาจจะแพงกว่า ตัวเบราว์เซอร์นะครับ แต่ว่าก็สะดวกดีในการตัด จ่ายค่าใช้จ่ายนะครับ